สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ คุณผู้ชมคะสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว มองขึ้นไปบนฟ้าแต่ไม่เห็นแสงแดดนะคะ นี่เป็นสัญญาณว่าเรากำลังเผชิญกับพายุฤดูร้อน จากการตรวจสอบเราพบว่ามีลมบนค่ะ พัดเข้ามาปะทะกับความร้อนชื้นทางตอนบนของประเทศไทย ลักษณะแบบนี้จะทำให้ 40 จังหวัดทั่วทั้งประเทศนะคะ อาจจะต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อน ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่บริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานค่ะไล่ไปเลยคุณผู้ชม เชียงรายลำปางพะเยาแพร่น่านสุโขทัยค่ะ ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครต้องเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนเช่นเดียวกัน ภาคตะวันออกและภาคใต้ก็วางใจไม่ได้นะคะ พายุฤดูร้อนในครั้งนี้จะพัดมาในลักษณะของลมกระโชกแรงและก็ลูกเห็บตกค่ะ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งค่ะ The hot and humid condition that we are experiencing right now is a sign of a summer storm. Outbreaks of thunderstorm, gusty wind and hail are possible in the northern region throughout the week. คุณผู้ชมคะประเทศ